ไม่ได้กลับบ้านมานานเลยนะ พวกนายก็ยังรอฉันอยู่อีกสินะ ว่าไงล่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ คุณพ่อบ้าน อืม ฉันสบายดีเนี่ย แล้วยายนั่นล่ะ เป็นยังไงบ้างเนี่ย อืมอืม เดี๋ยวฉันขึ้นไปดูเนี่ย อืม จะว่าไปแล้ว ก็คิดถึงเหมือนกันนะ คนคนหนึ่งเนี่ย ที่ไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่าเนี่ย นายไม่ต้องเข้ามาเนี่ย ยืนที่หน้าห้องนั่นแหละ นี่อีวี่ ฉันฆ่าพวกองค์กรที่เธอบอกหมดแล้วเนี่ย พองั้นเนี่ย นอนพักที่นี่ได้ตามสบายเลยเนี่ย พักฟื้นให้เต็มที่เนี่ย อยากกินอะไรก็บอกพ่อบ้านฉันแล้วกัน ฉันทำตามสัญญาแล้วเนี่ย
มันก็เหมือนจุดจบที่เหมือนจุดเริ่มต้นสินะ